หากจะหาบ้านสักหลังที่ได้ feel บรรยากาศเหมือนอยู่อิตาลี ต้องที่นี่เลย ระยองน่าอยู่พามาชมบ้านสไตล์ทัสคานี บรรยากาศวิวภูเขากับโครงการดีญ่า วาเล่ย์ - บ้านฉาง (ระยอง) โครงการที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัวเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า ครอบครัวเท่านั้น เข้ามาภายในบ้าน โซนนั่งเล่นตกแต่งให้วางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ โซนรับประทานอาหารวางโต๊ะทานข้าวขนาด สี่ ที่นั่งแล้วยังไม่อึดอัดเลยค่ะ และด้านหลังบ้านก็เป็นโซนซักล้างด้วย และโซนนี้ค่ะจะมีห้อง Family Area ค่ะ คุณสามารถปรับให้เป็นห้องทำงาน หรือว่า formal living ก็ได้ค่ะ และบ้านหลังนี้มีถึง สี่ ห้องนอนเลยนะคะ โดยที่ห้องนอนชั้นล่างสามารถจัดเป็นห้องของผู้สูงอายุได้สบายๆเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นบนค่ะ ขอพามามุมนี้ก่อนค่ะ ชั้นลอยบนสุดของบันไดค่ะ จัดเป็นมุมอ่านหนังสือหรือห้องพระก็เหมาะค่ะ ห้องนอนหลักกว้าง พร้อมโซนแต่งตัว มีห้องน้ำส่วนตัวแยกโซนเปียกโซนแห้ง และมีระเบียงสามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกสำหรับ สอง ห้องนอนที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ห้องนอนที่ สอง และ สาม ค่ะ ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ สามารถจัดเป็นห้องนอนของลูกๆได้เลย และบ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ด้านบนด้วยค่ะ โครงการนี้มีระบบรักษาความปลอดภัย Double Gate และมีคลับเฮาส์พร้อมฟิตเนสและสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหม่ในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ดีญ่า วาเล่ย์ - บ้านฉาง (ระยอง)
หาที่อยู่คิดถึงระยองน่าอยู่นะคะ